ใครเป็นเด็กเส้นมาทางนี้ เพราะวันนี้เราจะมาทำสปาเกตตี้กัน เราใช้เส้นสปาเกตตี้เบอร์ สาม ของ Agnesi เส้นกลมตันตรงยาว ทำจากแป้งดูรัมเซโมริน่า ข้อมูลผู้แพ้อาหารมีส่วนผสมของแป้งสาลี ไข่ถั่วเหลือง เริ่มจากนำเส้นไปต้มในน้ำ แปด นาที น็อกในน้ำเย็นสะเด็ดน้ำแล้วนำลงกระทะได้เลย วันนี้เราใช้สปาเกตตี้ซอสอันชินครีมของ MUJI ในซองจะมีครีมซอสกับสาหร่าย ใช้ครีมซอสมาผัดคลุกเคล้ากับเส้นก่อน คลุกเคล้าให้ทั่วเปิดไฟอ่อน ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่ม แม้กระทั่งน้ำมันก็ไม่ต้องใส่ เสร็จแล้วใส่กล่องโรยด้วยสาหร่าย ส่วนเนื้อสัตว์ที่จะเอามาเคียงกล่องอันนี้ตามชอบเลย เราใช้สะโพกไก่เลาะกระดูกแล้วหมักใช้หม้อทอดไร้น้ำมัน แค่นี้อาหารกล่องสำหรับมื้อกลางวันก็เสร็จเรียบร้อย ว่ากันด้วยเส้นของ Agnesi เบอร์ สาม เป็นขนาดเส้นที่ไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังดีเลย มันเข้ากันได้ดีกับซอสอันชินครีมของ MUJI ในหนึ่งซองมีสองชุดทำได้สองรอบ ชอบทำอะไรทานง่ายๆ กดติดตามเราไว้ได้เลย